สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็อีกเช่นเคยเรามาพบกันนะคะ วันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะคะ วันนี้เราจะพามาชิมอินทผลัม อินทผลัมสายพันธุ์ เจเจเรด นะคะ อันนี้ก็เข้าสีได้ประมาณ 70% แล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเข้าสี 70% 80% ประมาณนี้ยังไม่สุกนะคะ เราจะพามาชิม ลูกที่ เนี่ยลูกเขาใหญ่นะคะท่านผู้ชม ลูกใหญ่ เดี๋ยวเราจะพามาชิมนะคะ ชิมประมาณนี้ ลูกนี้นะคะ เนี่ยลูกนี้คือ ยังไม่สุกมากแต่เราจะชิม กัดหัวออกก่อนประมาณนี้นะเขาจะประมาณนี้นะคะ นะคะท่านผู้ชม จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเปลือกหนานิดนึงนะคะ สายพันธุ์นี้แต่ว่าเขามีความกรอบมาก นะคะ น่าจะอยู่ที่ 70% นะคะ ยังไม่สุก เพิ่งจะเข้าสี ลูกนี้นะคะ ลูกนี้ ไม่ฝาดเลยหวานแล้ว คือเขาเป็นสีแดงหมดแล้ว สีออกแดงจะเข้ากับเลือดหมู คือสุกพอประมาณนะคะ ประมาณได้สัก 80% ได้แล้วมั้ง ลูกนี้นะคะ ไม่ฝาดเลย ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะคะ ลูกสีแดง ไม่ฝาดนะคะ ถ้าเข้าประมาณ 80% ถ้าเป็น 90 นี่ก็คือความฝาดไม่มีเลย อันนี้ก็มีนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ถือว่าฝาดนะคะ เนี่ย ความกรอบไม่นะคะท่านผู้ชม เราปลูกอินทรีย์นะคะ ถ้าสัก 90% 100 เนี่ยก็คือรสชาติดีมาก หวาน กรอบ เม็ดเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วมาชิมอีกลูก ชิมจนจะหมด พวงนะคะผู้ชมลูกเขาใหญ่นะ ขนาดปีแรกของเขานะคะ ปีแรกยังลูกใหญ่ขนาดนี้ ถ้าปีหน้าต้นเขาใหญ่ ถ้าต้นเขาใหญ่กว่านี้ลูกก็ต้องใหญ่นะตามไปนะคะถ้าเราเด็ด แต่งผลแต่งช่อ เนี่ยค่ะลูกเขา ก็เป็นอ้วนๆนะคะน่ารักดี สายพันธุ์เจเจเรดนะคะไล่ด้วยสองมือแม่ นะคะ ผู้ชม รสชาติดีกรอบนะคะหวานกรอบอร่อย ถ้าสุกประมาณสัก 90% ความฝาดจะไม่มีนะคะท่านผู้ชม ก็คือเคยกินลูกสุกแล้วไม่ฝาดเลย นะคะ เนี่ยชิมอีกลูกหนึ่ง นะคะ แดดมันจะส่องหน่อย นะคะเนื้อก็จะเป็นลักษณะเนื้อหนาอยู่นะคะท่านผู้ชม หนาหวานกรอบ กรอบหวาน อร่อย นะคะสายพันธุ์นี้ผ่านเหมือนกันนะคะ ปีนี้ก็ผลผลิตออกไม่เยอะก็ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะนะคะถ้าใครสนใจต้นพันธุ์ค่อยสั่ง ภายหลังนะคะท่านผู้ชม เราจะเพาะพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ เจเจเรดนะคะชื่อของเขา ชอบนะคะสายพันธุ์นี้ ชอบส่วนตัว มีความชอบส่วนตัว ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ รออีกหน่อย ปีนี้ไม่พอจำหน่ายนะคะผลผลิต น่าจะเป็นปีหน้านะคะท่านผู้ชมที่พลาดการชิม นะคะต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ บางท่านได้ไม่ได้ นะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชม ที่ผลผลิตปีนี้ไม่เพียงพอ ถ้าปีหน้ายังไงเดี๋ยวค่อย ว่าอีกทีหนึ่งเราก็จะพัฒนา ดูแลให้เขาลูกใหญ่ๆกว่านี้นะคะ อันนี้ปีแรกของเขา โอเคนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ไร่ด้วยสองมือแม่ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อีกประมาณสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ วันนี้เราไม่แน่ใจนะ 2-3 อาทิตย์น่าจะสุก นะคะท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ